สวัสดีครับ เหมือนเดิมครับผมมาทำกับข้าวกินกัน วันนี้มีเมนูมานำเสนอ เดี๋ยวทำ แกงจืดไข่น้ำก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ผสมหมูสับไปเลยแล้วกันนะครับผมหมูสับแล้วก็ปรุงด้วยสามเกลือแล้วกันนะครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วกันนะครับผม แล้วก็มีเตรียม ต้นหอมซอยนะครับต้นหอมซอยที่เป็นซอยแล้วก็ไอ้พวกที่หั่นเป็นท่อนไอ้พวกโคนนะครับ ตัดหั่นเป็นท่อนแล้วก็พวกปลายๆก็หั่นซอยนะครับไว้โรยหน้า อันนี้พวกโคนมันก็จะ ทำให้น้ำซุปมีความหวานแล้วกันนะครับ แล้วก็มีผักสลัดนะครับ พวกแกงจืดไข่น้ำนี่ถ้าจะให้ดีนะครับต้องใส่ ต้องใส่ ผักกาดขาวนะครับมันจะทำให้น้ำซุปหวานผักกาดขาวหรือว่าจะเป็นกะหล่ำ ก็ได้ถ้าไม่มี ก็ เป็นหัวไชเท้า ตำลึงนี้ก็ได้แล้วกันนะครับทำแกงจืดนะครับผักที่ใช้ทำแกงจืดได้หมดนะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ดีผักกาดขาวดีที่สุดนะครับผมแต่ผมไม่มีก็ผมก็จะใส่ ผักสลัดนะครับผม ผักสลัด พันธุ์นี้ มีชื่อเรียกอีกว่าชื่อหนึ่งว่าผักกาดแก้วนะครับอืมก็ใส่ได้แล้วกันนะครับผมก็เหมือนกับพวกต้มเลือดหมูต้มอะไรเนี่ยก็ผักนี้ก็ใส่ได้แล้วกันนะครับ แล้วก็ปกติไข่น้ำนี่เขาก็จะ เอาไข่ไปเจียวก่อนนะครับเอาไข่ไปเจียวก่อนแล้วก็ เอามาใส่ในต้มจืดใส่ในน้ำซุปนะแต่ว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมไม่ชอบนะครับผม ผมก็จะ ทำแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ นะจุดแก๊สก่อน ทำพอดีถ้วยนะครับ เรากินคนเดียว อันนี้ นะครับหมูสับสามเกลือลงไป แล้วก็ผมก็จะเติมปรุงด้วย น้ำปลา นิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับแกงจืดทำอ่อนๆไว้นะครับ เกลือ นิดนึง น้ำตาลนะครับ น้ำตาล ประมาณครึ่งช้อนชา แกงจืดทำให้ออกหวานไว้นะครับเราไม่มีผักกาดขาวนะช่วยให้ความหวานนะครับ อืมทำให้มันออกหวานไว้ แล้วก็ รสดีนิดนึง อ่า โอเคครับ นะ ปั้นหมูเลยครับผม เหมือนกับแกงจืดทั่วไปนะครับ เมนูล้างตู้เย็นนะครับ อ่า นี่ ตบลงไป นี่ น้ำเดือดแล้วใส่เลย ใส่คนอร์ครับ สัก ก้อนหนึ่งก็ ผ่าสักครึ่งหนึ่งก็พอแล้วนะครับผม เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป อย่างที่บอกนะครับแกงจืดนะครับทำทำจืดๆไว้นะครับมันออกหวานๆจืดๆอ่อนๆไว้นะครับ ว่าพวกแกงจืดเนี่ยเราจะต้องกินกับพริกน้ำปลาอยู่แล้วนะครับ จะใช้ไข่สองฟองนะครับ อ่ะ ตีไข่รอเลยนะครับ ผมจะไม่ทำสูตรแบบที่เจียวไข่นะครับเจียวไข่แล้วก็มาใส่น้ำซุปนะครับ ผมจะตีไข่แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ น้ำซุปจะได้เข้มข้นด้วยครับ ไข่ไม่ต้องปรุงนะครับ เดี๋ยวปรุงน้ำซุปเลยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ใส่ลงไป ฉะเลยนะครับ ชูรสครับผม สัก นิดนึงนะครับสักครึ่งช้อนชา อ่าเกลือ สัก ครึ่งช้อนชาก่อนครับ เค็มมันแก้ยากนะครับ รสดีช่วยนิดนึง อ่ะเติมไปอีก ชิมก่อนครับทำกับข้าวต้องชิมนะครับ ใส่น้ำตาลนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับ ทีนี้ก็ต้นหอมนะครับ เทไข่ลงไปนะครับ ผมก็จะเอาถ้วยนี่แหละครับใส่นะครับถ้วยที่ตีไข่ ถ้วยที่ ผสมหมูสับนะ นี่จะได้ไม่ต้องเปลืองถ้วยนะครับ ผักสลัดไม่ต้องเอาไปต้มนะครับผักสลัดก็ ฉีกใส่เลย แล้วก็ผักสลัดมันเปื่อยง่ายนะครับ ลองถ้วยเลย เรียบร้อยครับ เทเลย บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับต้องหาอะไรสดร้อนๆนะ เรียบร้อยครับ ทีนี้ก็ ต้นหอม ต้นหอมที่เราหั่นเป็นท่อนนะ อาหั่นเป็น ไว้แล้วก็โรยลงไป แบบนี้ ขาดไม่ได้นะครับ พวกแกงจืดนะครับ กระเทียมเจียวนะครับ ถ้าใครที่ ทำกับข้าวกินประจำนะครับ ทำกระเทียมเจียวติดบ้านไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวกากไก่นะครับ นะมันจะมี มันจะมีแคบไก่อยู่ด้วยนะครับ อืมถ้าไม่มีกระเทียมเจียวเนี่ยโอ้ตายเลยนะครับ นี่แหละหอมเพราะตัวนี้นะครับ โรยด้วยพริกไทย เสร็จเรียบร้อย ดูครับ เห็นไหมครับ แกงจืดไข่น้ำนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ผมทำกับข้าวกินนะครับ ลองไปทำกินดูนะครับ สูตรนี้นะครับ แน่นอนครับ พริกน้ำปลา ผมทำไว้แบบนี้เลยนะครับ มา ลุย กระเทียมเจียวหอมๆอืม อืม สดชื่น นี่ครับ ไข่ตักมาเป็นอย่างนี้เลยครับ นุ่มๆอย่างนี้นะครับผมชอบไข่น้ำแบบนี้ครับ เอาใส่ข้าวลงไปเลย พริกน้ำปลา นะ <laughs> จบ โอ้สดชื่น โอเคครับผมลองมาทำกินกันนะครับแกงจืดไข่น้ำครับผมสวัสดีครับ